เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฟท์ค่ะที่คนรอคอยดูกันทั่วโลกเลยสำหรับการเจอกันของทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแล้วก็โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในศึกมวย ONE หนึ่งหกแปด ชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยผลการชกค่ะทางด้านซุปเปอร์เล็กเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยโดยผ่านยกแรกไปเพียงแค่ สี่สิบเก้า วินาทีเท่านั้นค่ะทางด้านซุปเปอร์เล็กก็ได้โอกาสรอจังหวะที่แฮกเกอร์ตี้เนี่ยออกหมัดใส่ตัวเองก่อนสับศอกขวาคืนเข้าแบบเต็มๆจนทางด้านแฮกเกอร์ตี้ค่ะร่วงลงไปกองและทำให้กรรมการเนี่ยนับก่อนจะยุติการชกในที่สุดค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะทางด้านซุปเปอร์เล็กก็สามารถครองแชมป์โลกสองกติกาได้นั่นก็คือแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทและแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทพร้อมกับคว้าโบนัสอีก ห้าหมื่น ดอลลาร์ค่ะในการชกครั้งนี้คิดเป็นเงินไทยค่ะราว หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทค่ะและหลังการชกค่ะทางด้านซุปเปอร์เล็กได้มีการเปิดใจบนเวทีด้วยค่ะโดยเขาบอกว่าเป้าหมายต่อไปของเขาค่ะเขาจะเจอใครกับใครก็ได้แล้วแต่บอสชาตรีเลยและล่าสุดค่ะทางด้านรถถัง จิตรเมืองนนท์ค่ะเคลื่อนไหวถึงทางด้านซุปเปอร์เล็กเพื่อนสนิทหลังคว้าสองเข็มขัดมาได้โดยทางด้านรถถังค่ะได้มีการโพสต์รูปภาพที่มีการวิดีโอคอลคุยกับทางด้านซุปเปอร์เล็กพร้อมกับแซวขำๆเพื่อนรักเขาว่าซุปเปอร์เล็กเอาใหญ่แล้วนะเดี๋ยวนี้กะเอาแชมป์คนเดียวเลยเหรอเดี๋ยวโดนและหลังจากที่ทางด้านคุณรถถัง จิตรเมืองนนท์ค่ะได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไปก็มีแฟนๆค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์